สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองแล้วก็เด็กๆนะคะ วันนี้ครูสุนมีคำศัพท์ภาษาอังกฤษเกี่ยวกับอาเซียนมาให้เด็กๆได้ชมกันนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
Family ครอบครัว สวัสดีจ้าน้องๆ วันนี้เราจะมาเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษเกี่ยวกับบุคคลในครอบครัวของเรากันนะคะ
Father, father.
พ่อ
Mother, mother.
แม่
Son, son.
ลูกชาย
Daughter, daughter.
ลูกสาว
Brother, brother.
พี่ชาย น้องชาย
Sister, sister.
พี่สาว น้องสาว
Uncle, uncle.
ลุง
Aunt, aunt.
ป้า
Nephew, nephew.
หลานชาย
Niece, niece.
หลานสาว
Grandfather, grandfather.
ปู่ ตา
Grandmother, grandmother.
ยาย ย่า
ค่ะ เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆ คำศัพท์ภาษาอังกฤษยากไหมคะ ไม่ยากเลย ค่ะเด็กๆ เดี๋ยวครั้งหน้าเรามาเจอกันใหม่นะคะ แล้วก็เด็กๆ อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ในช่วงโควิดนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย